ครูหมอนอิงทนไม่ไหว ต้องออกมาโพสต์แบบนี้ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ เชื่อว่าหลายคนนะครับผมเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาก็ติดตามครูหมอนอิงคือกันเนาะครับผมเนาะ หลายคนอ่าติดตามเพจ ติดตาม Facebook ของครูหมอนอิง หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะ ซึ่งครูหมอนอิงได้ออกมาโพสต์พร้อมรูปพี่น้องแบบนี้ จน เอฟ ซี แฟนคลับเนาะครับผมเนาะเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย ซึ่งครูหมอนอิงได้โพสต์รูปของอีหล่าน้อยเฮาที่ถ่ายบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมโลโก้นะครับผมเนาะ พร้อมข้อความที่ว่า อันไหนคือโลโก้สาวน้อยเพชรบ้านแพง แยกไม่ออกเลยจ้า แฮชแท็กพ่อโจสร้างมาให้คู่กัน หลังจากที่ครูหมอนอิงโพสต์ลงไปนะครับผมเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องต่างเข้าไปถล่มคอมเมนต์นะครับผมเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันอย่างมากมาย บอกกันเลยว่าความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าตอนนี้นะครับผมเนาะพูดถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายคนพี่น้องจะคิดพ้ออีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นอันดับต้นๆเลยเนาะครับผมเนาะ ถ้าถามตอนนี้พี่น้อง เนี่ยให้พี่น้องย่างไปตลาดหรือว่าไปถามผู้ใดก็ได้ที่อ่าเพิ่นติดตามหมอลำหรือว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งหมอลำก็ตามเนาะครับผมเนาะ ลองถามว่ารู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ ถ้าเพิ่นบอกว่ารู้จัก แล้วพี่น้องลองถามว่ารู้จักผู้ใดแหน่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าคำตอบอันดับหนึ่งเนาะครับผมเนาะ ณ ขณะนี้น่าจะบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนยืนยันได้นะครับผม ถ้าพูดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องนึกถึงอุ๋งอิ๋ง ถ้าพูดถึงอุ๋งอิ๋งก็ต้องนึกถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ถือว่าเหมือนกับที่ทางครูหมอนอิงได้ออกมาโพสต์นะครับผมเนาะ พ่อโจเพิ่นสร้างมาคู่กัน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหล่าน้อยเฮา อีหล่าน้อยเฮากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เป็นของคู่กันไปแล้วณขณะนี้ เจ้าภาพหลายท่านเนาะครับผมเนาะ รายการรายงานมาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยคำว่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง อ่าหลายคนเลยเนาะครับผมเนาะ เป็นหยังคือมาจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้ามีคำถามนี้เกิดขึ้นมา ต้องยอมรับว่าหลักๆเลยเพราะอุ๋งอิ๋ง พอครูหมอนเนาะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์พี่น้องพร้อม อ่า ข้อความแบบนี้เนาะครับผมเนาะ ยิ่งชัดเจนเลยพี่น้องว่าอีหล่าน้อยเราคือโลโก้ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วในตอนนี้ พูดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องนึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องคิดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันเป็นของคู่กันไปแล้วเนาะครับผมเนาะที่ อ่า บอสโจเพิ่นสร้างคู่กันมา เชื่อบ่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นงานใดเนาะครับผมเนาะ พี่น้องไทบ้านเว้ากันแบบภาษาบ้านบ้าน อ่า ถ้าบอกว่าไปเบิ่งหมอลำ หลายคนเพิ่นบ่ได้บอกว่าไปเบิ่งหมอลำคณะนั้นคณะนี้เดะพี่น้อง อย่างเช่น อ่า วงสาวน้อยเพชร เพชรบ้านแพงไปเล่น เพิ่นจะบอกว่าไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง ไปเบิ่ง อ่า อีหล่าน้อย ไทบ้านเพิ่นเว้าแบบนั้นอีหลีเนาะครับผมเนาะ ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง ไปเบิ่งอีหล่าน้อย อ่า เมื่อเว้าถึงอีหล่าน้อยเรา เว้าถึงอุ๋งอิ๋งก็ต้องนึกถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลายเป็นโลโก้ไปแล้วพี่น้องอีหล่าน้อยเราตอนนี้ หลายคนเนาะครับผมเนาะหันมาสนใจหมอลำ อ่า กลับมาเบิ่งหมอลำ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่เคยดูหมอลำเลยด้วยซ้ำ อ่า หลายคนบ่รู้จักวงคณะหมอลำดอกพี่น้องว่ามีวงใดแหน่ แต่พออีหล่าน้อยเราเข้ามา น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาปุ๊บ หลายคนกลับมาเบิ่งหมอลำ หลายคนกลับมาฟังหมอลำ หลายคนรู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้น ผมจำได้มีคลิปหนึ่งเนาะครับผมเนาะ บอสโจเคยเว้าในรายการ อ่า ก็มาดิครับ อ่า จังหวะที่ อ่า อีหล่าน้อยเราเอาดอกไม้มาเพื่อที่จะไหว้เนาะครับผมเนาะ บอสโจก็ได้เว้าออกมาจากปากของบอสโจเองเลยว่า ขอบคุณเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเข้ามาเติมเต็มคำว่าสาวน้อย เฮ็ดให้หลายคนรู้จักวงสาวน้อยมากยิ่งขึ้น เฮ็ดให้คนที่บ่รู้จักหมอลำ บ่เคยฟังหมอลำ หรือฟังแล้วก็เลิกฟังไปแล้ว หันกลับมาสนใจและรู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้น จนมีคำกล่าวของแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าเนาะครับผมเนาะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างขึ้นมาเพื่อรอสาวน้อยคนนี้จริงๆ สร้างขึ้นมาตั้งชื่อขึ้นมาเพื่อรอน้องอุ๋งอิ๋งอีหลี หลายคนก็เว้าไปในทิศทางเดียวกัน พูดเป็นเสียงเดียวกันเนาะครับผมเนาะว่านี่แหละคือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แท้จริง เพชรจั่งใดก็คือเพชร คือจั่งบอสโจเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง เพียงแต่เพชรเม็ดนั้นรอวันที่จะเจียระไนเนาะครับผมเนาะ รอโอกาสที่จะได้เฉิดฉาย ในมื้อนี้พี่น้องบ่าวอีสานเว้าได้เต็มปากเลยว่าอีหล่าน้อยเราคือเพชรเม็ดนั้น ที่โดนเจียระไนเนาะครับผมเนาะ อ่า โดยทางบอสโจ และก็ทางครูบาอาจารย์เนาะครับผมเนาะที่คอยบอกคอยสอนจนเพชรเม็ดนี้ส่องประกาย ผมยังจำบ่ลืมเลยพี่น้องคำเว้าของบอสโจในไลฟ์สดไลฟ์สดหนึ่ง อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างกันแล้วกัน บอสโจเว้าได้เต็มปากเนาะครับผมว่าสวรรค์ส่งเด็กคนนี้มาให้ สวรรค์ส่งเด็กคนนี้มาช่วย ฟ้าเพิ่นคงจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้มันคือลำบากแท้ คือสู้งาน คือสู้การคักแท้ จนเพิ่นเห็น เพิ่นจั่งเมตตาส่งอีหล่าน้อยลงมาให้ เพื่อสานต่อคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าแต่ในไลฟ์สดไปออกรายการใดบอสโจก็จะเว้าคำนี้อยู่เสมอเนาะครับผมเนาะว่าฟ้าเพิ่นส่งมาให้ ให้มาเป็นพ่อลูกคู่บุญ ให้มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้สมกับคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยแท้จริง พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นกันว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆเนาะครับผมเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นให้ทางช่องนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อ่าเหมือน เอ ไอ จะปิดกั้นทางช่องบ่าวอีสานอีกแล้วนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาคือโลโก้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยแท้จริง นี่คือความคิดเห็นของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะพูดถึงสาวน้อยก็ยังบ่าวอีสานว่าล่ะก็ต้องนึกถึงอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องคิดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกันนะครับผมเนาะที่ครูหมอนอิงโพสต์เป๊ะเลยพี่น้องพ่อโจบอสโจเพิ่นสร้างมาให้คู่กันสำหรับอีหล่าน้อยเฮากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพชรโดยแท้จริง ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเนี่ยเนาะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องพี่น้องอ่าอย่าลืมอ่าคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องแสดงความคิดเห็นได้เนาะครับผมเนาะแต่ถ้ามีการกล่าวถึงบุคคลที่สองบุคคลที่สามโปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม